อ่ะโอเค วันนี้แอดแมวจะมาสอนคัด orb mod ต่างๆ นะ เวลาที่คุณได้ mod มาแล้ว ทีนี้เราต้องดัน orb ยังไงดีพี่เราหา orb ยังไงดีนะฮะ orb ที่เราต้องการหาเลยมีอยู่ประมาณ7 orb แล้วก็3 orb หลัก 4 orb ที่สำคัญรองลงมา 3 orb หลักที่ควรจะมีเลยนะฮะก็คือ crit rate crit damage แล้วก็ weak spot ถ้าเกิดคุณดัน3 orb นี้ได้คุณก็สามารถแบบเพิ่ม damage ของตัวเองได้อยู่แล้วเนาะเพราะงั้น3 orb หลักเนี่ยก็คือ crit rate crit damage weak spot ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ทีนี้ต่อไป ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วคุณอยากได้ orb อะไรเนี่ยนอกจาก crit rate crit damage weak spot เราควรดัน orb อะไรอีกไหมฮะ ดัน orb elite enemy ฮะ elite enemy ก็คือ monster เป็น mini boss นะฮะ พยายามหา orb monster ที่เป็น mini boss ด้วยนะครับ Grade one damage นะฮะทำ damage ใส่บอสตัวใหญ่ได้แรงขึ้น elite ก็คือ mini boss grade one คือบอสตัวใหญ่เนาะส่วน normal มีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยจำเป็นมาก เพราะว่าเรา damage ถ้าเกิด damage crit rate crit damage weak spot เราเยอะ damage ที่เราทำได้ใส่มอนมันก็จะแรง แรงอยู่แล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ้ยปืนที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นปืนธาตุหรือเปล่า ปืนที่เราเล่นมันยิงแล้วติดธาตุไหมยกตัวอย่างเช่น ปืนผมเป็นปืนไฟ AK ไฟอย่างเงี้ยเออยิงแล้วติดธาตุใช่ไหมถ้าติดธาตุก็ต้องดันธาตุด้วย element นะครับ ส่วนใครที่เล่นปืนแล้วไม่มีธาตุก็ดัน weapon damage ไป โอเคไหม orb มีประมาณนี้ดันแค่นี้ง่ายๆอ่ะถามว่าเอ้ยพี่ผมได้ mod มามากมายเนี่ยผมจะคัด orb คัดยังไงดีพี่ อ่ะสมมติว่าน้องได้ mod มาใช่ไหมน้องก็คัดเลยดูซิว่า เออ น้องดูตรงจุดสีเห็นไหมเห็นจุดสีไหมครับ เห็นจุดสีป่ะ เนี่ยฮะ มีสีเขียวเห็นไหมฮะ ตรงใต้สัญลักษณ์เห็นไหม เห็นใต้สัญลักษณ์ไหมฮะ ใต้สัญลักษณ์รูปปืนตรงเนี้ยฮะ weapon damage reduce อะครับ เป็นจุดสีเขียวนี่คือระดับ magic power surge จุดสีขาว damage ใส่มอนทั่วไปจุดสีขาว damage ใส่ elite จุดสีขาว ถ้าเป็นไปได้พยายามหา mod เริ่มต้นที่มีจุดเป็นระดับสีฟ้าขึ้นไป สีฟ้าสีม่วงขึ้นไป ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ เห็นไหมฮะ มันมีระดับ orb อยู่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดหาแบบว่า mod ที่มี orb เริ่มต้นยังไม่ได้ตีบวกเลยนะ เน้นย้ำว่ายังไม่ตีบวกเลย ยังแบบว่าเริ่มต้นมาปุ๊บกูแบบมี orb ระดับสีม่วงมาแล้ว ตีบวกอีกทีเดียวขึ้นสีทองเลย แบบนั้นจะดีกว่า ถ้าหาได้นะฮะ ถ้าหาได้นะ คือมันจะมีแบบ orb ที่เกิดมาปุ๊บมีแบบสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม orb ที่เกิดมาปุ๊บมี orb แบบเป็นระดับสีม่วงเห็นไหม damage deviant แรงขึ้น 6.4%ระดับสีม่วงเห็นไหมฮะ อันที่ 4 เห็นไหมแถวที่ 4 เพราะงั้นคือพยายามหา orb สีม่วงสีฟ้าที่อยู่ในหนึ่งชิ้นเยอะๆยกอย่างเช่นอันนี้ อันนี้มีสีฟ้าทั้งหมด 3 อันเลยก็คือ status damage elite damage weapon damage เพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะ พยายามหา orb ที่แบบว่ามี orb สูงๆเกิดมามี orb สูงเลยอะไรเงี้ย พยายามหาเข้าฮะ เพราะว่าเวลาที่เราตีบวกเราได้ตีบวกแล้ว orb มันสูงไงฮะถูกไหมสมมุติมันเกิดมามี orb ม่วงแล้วตีปุ๊บขึ้นเป็นทองเลยเราก็เอาที่ค่าตีบวกของเราที่มันเหลือ5อันใช่ไหมเราตีอันนึงเป็นทองไปละเหลืออีก4เราก็ไปตีอันอื่นขึ้นสีม่วงหรือขึ้นสีฟ้าหรือขึ้นสีทองก็ได้ถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่คือการฟาร์มคัด orb mod นะจะคัดยังไงให้โหด นอกจากหา orb ที่ตรงปกตรงสเปคแล้วยังไม่พอต้องหา orb สูงด้วยนะฮะ คุณถึงจะโหดแบบแท้จริง <laughs> ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปอีกครั้งหนึ่งว่าต้องดัน orb อะไรบ้างนะฮะ หลักๆเลย cri rate cri damage weak spot อ่ะทีนี้มีคนคงถามว่าพี่ cri rate ควรเท่าไหร่ดีขั้นต่ำ cri rate ประมาณสัก 25 ถึง 35 ครับขั้นต่ำนะ cri damage ก็ 80 บวกบวก ขั้นต่ำโอเคปะแต่ถ้าเกิด100 บวกได้จะดีมาก 80 ถึง 100 100 บวกบวก ถ้าเกิดทำได้จะดีมากนะครับ weak spot นะฮะ weak spot ก็80 ถึง 100 บวกบวกเช่นกันฮะ elite enemy เท่าไหร่ดี ขั้นต่ำ10 เปอร์ขั้นต่ำ10 เปอร์ grade one ขั้นต่ำ10 เปอร์ ขั้นต่ำนะธาตุก็10 ถึง 20 เปอร์เช่นเดียวกันเหมือนกันฮะ ประมาณนี้นี่คือผมให้ขั้นต่ำนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบว่า OP OP เลยนะ แบบแรงๆเลยนะ ก็เน้นไปที่ cri rate cri damage เยอะๆเลย cri rate เอาสัก 40อ่ะสมมุติว่าเอาแบบที่ผมต้องการเลยนะ ตั้งเป้าไว้ cri rate ผมขอ 40 อันนี้คือของผมนะ cri damage เนี่ยผมขอสัก120ถึง 150 อันนี้คือที่ผมตั้งเป้าไว้ weak spot นี่ขอสัก 120 ไม่รู้จะดันได้หรือเปล่า ที่ตั้งเป้าไว้นะ ประมาณ 100ถึง 120 ประมาณนั้นนะอะ ส่วนelite เนี่ย ผมอยากได้สัก 20 ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมขอ 20 เปอร์ grade one ขอ 20 ส่วนธาตุเนี่ย ผมเล่นปืนไฟถูกไหม ผมเล่นปืนไฟ ผมขอธาตุสัก 30 เปอร์ ถึงจะมี perk damage แล้วก็เถอะแต่ว่าผมอยากได้ธาตุสัก 30 เปอร์ คือเนี่ยนี่คือเป้าหมายผมตั้งไว้ ผมเล่นตัวสาย damage ปืนไฟเนาะแล้วก็ shrapnel ด้วย ผมก็จะดัน orb ประมาณนี้แต่หลักๆ เราจะเน้นไปที่ cri rate cri damage ก่อน แล้วก็ weak spot ด้วย ส่วน elite enemy grade one แล้วก็ธาตุเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดันทีหลัง เราดันสัก 10 เปอร์ไว้ก่อนขั้นต่ำก็ได้ ตอนนี้ปัจจุบันแอดแมว stat เป็นไงบ้างครับ stat แอดแมวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันของแอดแมวกันดีกว่าแอดแมวปัจจุบัน cri rate ถึงเป้าแล้ว cri damage อยู่ที่ 90 ยังไม่ถึงเป้า weak spot อยู่ที่ 60 นะครับ แต่ส่วนที่สูงๆเลยก็คือ elite มี 20 นะฮะ บอสมี 10 monster ธรรมดาทั่วไปอีก 10 โบนัสบอสอีก 20 นะฮะ ว่าง่ายคือถ้าเกิดให้ผมไปบวกบอสตอนนี้คือผมยิงอัดแบบเข้าหนักๆเลย ยิงอัดเข้าหนักมาก เดี๋ยวผมว่าผมจะลดไอ้ตรงส่วนบอสตรงนี้ออกไปหน่อยนึง แล้วก็ไปเสริมตรงเรื่องของ cri dam แล้ว weak spot เพิ่มขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ใครงงสงสัยอะไรเกี่ยวเรื่องของการคัด orb mod ต่างๆ ก็ทักมาถามได้ โอเคปะ แค่นี้ครับบ๊ายบาย
จบพี่แมว